ครับผมมาซื้ออีกรอบนึงครับผม รอบนี้นะครับ มาพีกับพี่เจียนนะครับผมให้ฟรีครับพี่น้องให้ข้าวปุ้นฟรีบอกว่าให้เอาข้าวปุ้นไปฝากครูติ๋วนะครับนะฮะนี่เลยแซ่บครับพี่น้องติดใจเลยนี่ชิเบิร์ดแล้วนี่อันนี้
อันนี้ของเราก็หมดแล้วนะครับ
ตัวสุดท้าย เบิร์ดแล้ว
เบิ้ลแล้วจากสุดท้ายแล้วครับ
โอ้โหแล้วก็มี เอฟ ซี เอฟ ซี อยากจะเห็นบ่าวพีกับสาวเจนร้องเพลงแล้วก็บ่าวเบียร์พ่อมาร้องเพลงนำกันนะครับผมมาตั้งวงกันอีกรอบนึงนะครับ
สุดสุดยังไม่ได้ใส่เลยสุดนี่เตรียมไว้ไม่ได้ใส่จักเทื่อเลย
สุดสุดร้องเพลงนะ
แม่นเพราะสุดอันนั้นกระโปรงกระโปรงกับสายเดียว
ป๊าด โอ้โอเคโอเคเดี๋ยวเขาจัดนัดกัน
รีบรีบกันมาทันได้ใส่เลย
เออ เพราะว่ามี เอฟ ซี หลายคนนะครับผมอยากให้มาร่วมวงกันมาร้องเพลงนำกันอีกคือเก่านะครับผมนะฮะเดี๋ยวก็จะมีเร็วๆนี้นะครับก็จะมีคลิปอ่าด้วยกันเรื่อยๆนะครับผมนะฮะพี่เจก็กำลังเก็บร้านแล้วเก็บร้านแล้วเมื่อไหร่เนี่ย
ใกล้แล้วชิมดเลยเนี่ยนะ
ขอบคุณมากๆเลยสำหรับขนมจีนนะครับขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวฝากก๋วยเตี๋ยว
ดีค่ะ อ่ะ
ให้ก๋วยเตี๋ยวซิมมันก่อนนะเบชิบบอกได้เลยเบชิบบอกว่าซื้อร้านไผ่อะนะให้เรากินก่อนกินก่อนจะได้มาแซ่บบอให้สัมภาษณ์นะจะให้เราว่าว่าว่าตามความจริงเนี่ย
อืม อืม เออ
ไม่ว่าละว่าแซ่บหรือบ่แซ่บนะครับผมถ้าเบิ่งพี่น้องไม่ใช่เอาข้าวปุ้นเนี่ยให้ก๋วยเตี๋ยวกินแบบไม่บอกว่าซื้อที่ร้านไหนนะครับ
แมน
คลิปนี้เบียร์จะปล่อยหลังครูติ๋วกินนะครับโอเคเลย
เอาแล้ว
แมน
เพราะว่าถ้าเขาบอกว่าซื้อร้านบอพี่เสาเจน
อ่าแล้วก็สิฮู้
ไม่ไม่กะจีหัวแล้วอันบ่ละกะจีแบบเฮ้ยจังไรอย่างไรมันจีแบบบอกบอกพูดไม่เป็นความจริงนะครับก็เลยบอบอกให้กินก่อนนะครับผมเออเมื่อแรกนะครับคลิปนี้จะปล่อยหลังนะครับผมจะให้ก๋วยเตี๋ยวกินก่อนนะครับก็ขอบคุณพี่เจนนะครับที่บอกเงินครับรอบนี้รอบแรกมาซื้อ
แมน <laughs>
แม่เรากำลังกินอยู่ตอนแรกเทเทกินถุงถุงเดียวเลยเทกินถุงเดียวแล้วก็บ่พอเลย
ว่าให้
เราหิวเราหิว
ให้ไลน์อยู่ไหน
ให้หลายบ่เบเบมีเข่านะมันนะ
เออ โอ้
เบซื้อเข่ามาเผื่อไว้เพื่อมาซื้อปุ่นเอ้ยบ่ขายให้เบียร์ไง
โอ้ยขายคือเก่า
เบียร์ เบียร์ซื้อเข่าเข่ามาสำรองอะนะ
<laughs> ขายคือเก่าน่ะละหักแพงขึ้นคือเก่า
เออ เพื่อ เพื่อไว้เพื่อไว้นะครับ
อืม
ก็เลยแซ่บแซ่บรับประกันนะครับนะเดี๋ยว เอฟ ซี มากอะอยากเห็นภูมิเฮายุ่มกันกะเหมือนเดิมมันก็จะพามาเที่ยวพามาเดี๋ยวมากินกันที่เก่านะครับ
อ่ะ
นี่แหละมองนั่งกินต้อนรับนี่แหละโอ้บรรยากาศดีพี่น้องนะครับลมพัดเห็น
เนี่ยลมพัดพัด พัดวีเลย
ท่านปลูกเขาใหม่ๆเนี่ยโอ้โหตัดตัด
เออนะ
ตัดตัดตรงตัดหญ้าออกนี่
อืม
บรรยากาศดีได้เนาะ
เอ๊ะ
งาน
เสียดซุ่มอยู่เสียดซุ่มได้อันนี้แล้ว
โอ้เฮ็ดตุ่มเฮ็ดเป็นเวทีเนาะเฮ็ด
เสียดซุ่ม
อืม
เป็น
เฮ็ดง่ายบ่ถูก
เฮ็ดคาราโอคาราโอเกะเนาะ
หืม
<laughs>
เอาตอนตอนเช้ากับเปิดร้านข้าวปุ้นบ่ล่ะ
เออ
ตอนแรกกับเปิดร้านอันคาราโอเกะไหมย่างใส่ไอ้เนี่ย
อ่านมาให้ เออ
พอดีรู้
พอดี
พอดีพอดีกินวัด
พอดีจะจะคล้องร้านกินเอง
เออ เออว่าอังสันเอาเอา
จะค้างร้านกินเองขนาดแป๊บซี่กับโคกนะบ่บ่กล้าเอาลง
โอ
บาพี่กินหลายอะนะบาพี่กิน <laughs> กินแบบสี่กับโคก
้ แม่นอยู่ เบียร์ เบียร์ซื้อไว้เทื่อละลังเลย
อืมเออ
กินบ่คือเก่าอ่ะ
มื้อละสามขวดสองขวด
อืมมันร้อน
อืม
หายามร้อนยังกินคัก
เออน้ำหอนเนาะ
มันเมื่อยเนาะ โอ้เนี่ยใส่งานขนาดเลยพี่น้องผมนะ เอาสู้ๆดีอะไรเจ้าน่ะ
อืม
มันอยู่พี่ล่ะ
บ่ได้ยินดอก
ดีแล้วช่วงช่วงนี้บ่ค่อยกินช่วงนี้นะบังคับไฟบังคับ
ช่วงนี้บ่ได้เคยกินได้ไฟบังคับได้
แมนแมน ดูแลเราเด้อ
เดี๋ยว
อ้ายก็ได้ยินข่าวข่าวอยู่แล้วเอาดูแลเรา
อืม
ไฟบังคับช่วงนี้นะบ่ได้
เราอะเฒ่าอะไร
กินหลายบ่ได้แล้วนะ
บ่ให้กินนะนะให้กิน
บ่กินเพราะว่า เพราะว่าตัวคอว่ะ
เฮิงๆจั่งให้กิน
คอ
ขอกินน้ำ
<laughs>
<laughs> ขอกินน้ำบ่บ่บ่พี่บ่กินเหล้าขาวเด้
เออ กินเหล้ายังอ่ะ โอ้บ่กินบ่กินบ่กินเหล้าเว้ย
เหล้าขาวบ่กิน
บ่
โอ้
เหล้ากิน
กินแต่เหล้าขาว
บ่กินเหล้าขาว
อ่า ดีละ เปิดทุกมื้อเนาะ
เปิดซุมื้อ
บ่ค่อยหยุดบ่เอ้ยนี่
บ่ค่อยหยุด
แล้วแต่อารมณ์
โอ้หยุดหยุดวางนั่นเด
โควิดอะ
โควิดสามอาทิตย์ผลหยุดนะ
สามอาทิตย์
ป๊าด
มันหนาว
สามอาทิตย์มันหนาวนำนะ
เออหนาวแฮงหนาวแฮงตอนหนาวแฮงอีหลี
วางมันหนาวแรงๆมันมันขายบ่ได้
มันขายบ่ใครได้
อืมอืม คนบ่ค่อยออกมาขนาดเรามานั่งยังหนาวเลยบ่ล่ะ
แม่น
มันหนาว
ร้านเรามันต้องช่วงร้านเราน่ะต้องร้อน
อืม
สิขายดีร้านเราน่ะถ้าร้อน
นั่นแหละ
อ่าขายดี
เอานั่นแหละสู้กันไปเนาะนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วยแล้วกันนะครับนะฮะ
อ่า
นี่แหละความฮักนะฮะ สิ่งใดที่ทำผิดพลาดก็ขอโทษกันไปนะครับแต่ว่าอาจจะช้าหรือเร็วนะครับแค่นั้นแหละครับผม
รักคือเก่า รักเหมือนเดิม
<laughs> ต่างคนต่างฮ้อนไงถ้ามาคุยกันฮ้อนมันกลับเป็นไปบ่ได้นะครับก็ต้องรอให้ต่างฝ่ายเย็นก่อนแล้วค่อยมาคุยกันนะครับผมอันนี้คือเทคนิคของเบียร์เลยครับเบียร์บอกว่าคนอื่นจะทำยังไงนะครับผมนะฮะโอเคไปแล้วนะครับผมบ๊ายบายครับ
<laughs> อ่า อ่า
บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ